สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันอีกเช่นเคยครับ เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาวัตถุมงคลต่างๆ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีหลวงปู่บุญ นะครับมาแนะนำนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดกลางบางแก้วจะมีสามพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ ก็มีหนึ่งหลวงปู่บุญนะครับ สองหลวงปู่เพิ่มนะครับ สามหลวงปู่เจือครับ ทั้งสามเกจิอาจารย์ดังนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับเป็นที่เคารพศรัทธา ของทุกคนทั่วประเทศเลยนะครับ เป็นเป็นพระเนื้อผงนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นยันมินะครับ เป็นพระที่ได้มาจาก ที่เขาอัดพลาสติกอยู่แล้วนะครับ มองไม่เห็นนะครับรู้ว่ามันหักแต่มองไม่เห็นนะครับ เราก็แจะออกมานะครับ แจะออกมาก็ส่องดูนะครับ เนื้อก็สวยดีครับ ธรรมชาติดีครับ เหมือนกับสมเมาเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับ อย่างด้านหลังนี่ก็ผิวพรรณตามธรรมชาติก็แห้งดีนะครับ เป็นพิมพ์ที่สมเด็จ ด้านกว้างจะเท่าสมเด็จธรรมดานะครับ แต่ด้านยาวจะยาวกว่าปกตินะครับ ผิวพรรณเป็นธรรมชาติครับ เสียอย่างเดียวหักนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรา ศรัทธาบูชาเป็นพุทธคุณครับ ผิวพรรณธรรมชาติแห้งนะครับอายุได้นะครับ ดูแล้วสบายตานะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนับดูได้แล้วนะครับข้างละสิบจุดนะครับ เมื่อส่องดูเนื้อพระแล้วสวยงามครับดูแล้วซึ้งตาครับ ดูดูผิวพรรณแล้ว อายุธรรมชาติได้เลยครับผม ส่วนด้านหลังจะเรียบนะครับด้านข้างนะครับ ติอย่างเดียวครับหักครับ ยันมิจะจมลงไปในเนื้อตัวพระนะครับ ด้านข้างก็ดูสวยงามเป็นธรรมชาติครับ ส่องดูแล้วดูอีกไม่เบื่อครับ ความแห้งได้อายุได้ก็ดูดีครับ ถ้าพบเจอแบบนี้ขอแนะนำบูชาได้เลยนะครับ ถูกแพงอยู่ที่ความพอใจ ครับ ท้ายสุดสำหรับวันนี้นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้ มีความสุขโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ